สับสวิตช์แล้วครับ โดยอาจารย์แป๊ะ วันนี้อยู่มีโอกาส พา FC ได้ชมช่วงลองเสียงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนันทวันภาพยนตร์ทุกท่านครับผม ที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube บองπαιดำแต่งอินดี้ทุกท่านครับ มา เรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวครับ วันนี้ทำการฉายอยู่ที่บ้านเฉนียงครับ ตำบลบึง อำเภอขวาวศรีนรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ หน่วย D955 ซุปเปอร์บิ๊กนันทวัน จอ 26 เมตร กับผู้จัดการรถนะครับ โอ้ FC ตำบลบึงนี่เยอะมากครับโอ้ครับแฟนคลับนันทวันเนี่ยมารอเต็มแล้วครับ ไฟแสงสีพร้อมครับ ทีมงานพากันนั่งพักอยู่หลังจอหลังโครงจอแล้วครับ นี่เจ้าภาพก็เป็น FC ช่องของผมนะครับ ชื่ออะไรผมยังไม่ได้ถามชื่อเลยแต่ได้ทักทายกันแล้วครับแกวิ่งมาทักทายกับผม แกเป็นคนชวนผมมาครับบอกว่าพี่ บองπαιมาที่บ้านผมด้วยบ้านเฉนียง เอานันทวันมาลงงาน พระอาจารย์ยัง ทำพิธียังไม่เสร็จเลยครับ พิธีกรรมทางศาสนายังไม่เสร็จนะครับช่วงนี้เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่ง ช่วงนี้พิธีการทางศาสนาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รอผู้จัดการรถลองเสียง ช่วงหัวค่ำ โอ้ เจ้าภาพนี่บริการเต็มที่เลยครับ ต้องขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับที่ชวนผมมาวันนี้ หนึ่งในนั้นเป็น FC ของช่อง YouTube บองดำดำแต่งอินดี้ครับ ได้เจอกันทักทายกันเรียบร้อยไปแล้วฮะ เดี๋ยวเรามารอฟังเสียงซาวเช็ค ช่วงหัวค่ำกันครับผม ผมไม่ได้อยู่ฟังหรืออยู่ดูช่วงกลางคืนหลายวันอยู่ครับ เริ่มแล้วครับ โอ้ โอ้ สันไทยสะเทือนเลยครับ โอ้ <laughs> อันนี้แค่ข้างเดียวนะครับ โอ้ โอ้ สงสัยคืนนี้หลวงตาจะนอนไม่ได้ครับ
นี่ละไอ้หลวงพ่อรวยแล้วนี่
เป็นผลงานเพลงครับ พิเศษสำหรับทีมงานช่างภาพนะครับ โอ้ยมาแดดคักแดดแน่แต่เนาะอย่าหันตูดให้แดดนะพี่น้องนะ ขอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วยตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแค่นอ ขอพรหลวงพ่อ ช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเปิดก็งามตามหา เจดีย์ เป็นศูนย์รวมไทยภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอ สมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนบอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่า ศิษย์หลวงพ่อ รวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ทา ทุกฝันบอนขอให้ช่วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนมีพ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง สัพพุทธชิตาจะสัจจานิ เกรสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิธานสัมปัตโต นฤตโม มหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเม สาธุสาธุสาธุ โคโยตีคือเปลี่ยนสูตรเนาะบาดนี้เนาะ คือใส่ขายาวบาด โคโยตีเสียไปไหนโคโยตี ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ รวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติด แค่คิดให้พา ทุกฝันก่อนพ่อให้ช่วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนนี้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยนำพา